มารับฟังกันต่อในช่วง EP ที่ 2 นะคะว่า เรื่องบีบนะคะ เรื่องอยากปลดจริงไม่จริงนักเลงเขาจะไม่ถามกันนะคะ เพราะปฏิกิริยาทั้งของตัวนายกรัฐมนตรีและของนายกิติรัตน์นั้นฟ้องชัดเจนมากๆเลยว่า เขากำลังทำอะไรกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ เรื่องการเงินการคลังนะคะ เป็นเรื่องที่อันตรายมาก จะนึกจะคิดแล้วนำมาสรุปเลยนั้นเป็นไปไม่ได้นะคะ และมุมมองด้านการวิเคราะห์ มันจะต้องใช้ประสบการณ์ที่เฉียบคมมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าพลาดน้อยคือเลือดซิบพลาดมากคือเลือดโชก ผิดพลาดคือชีวิตทางเศรษฐกิจและเครดิตของประเทศถึงขั้นพังพินาศเลยนะคะ ดังนั้นการที่ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ท่านจะกล่าวจะพูด จะบอกอะไร ท่านจะต้องรอบคอบและรัดกุมอย่างมากเลย ซึ่งเรื่องนี้นะคะ จะต้องมาเปรียบเทียบว่าระหว่างข้อมูลเชิงลึกทางวิชาการ ที่ท่านผู้ว่าธปท.ท่านดูแลอยู่กับตัณหาเชิงตื้นทางการเมือง อย่างไหนจะเป็นเหตุจูงใจให้ทั้งนายกิติรัตน์และนายกต้องออกมาโพสต์ถึงแบงก์ชาติในลักษณะที่ใช้คำพูดแบบ ไร้การ คิด ผ่านกระบวนการคิดที่ ไม่คิดมาก่อน ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ ประการแรกนะคะ ถ้าเทียบแล้วนายกคือฝ่ายการคลัง ผู้ว่าแบงก์ชาติคือฝ่ายการเงิน ฉะนั้นเปรียบเสมือนสองท่านนี้เป็นสองขาของประเทศนะคะ เมื่อขาหนึ่งที่ก้าวย่างต้องสัมพันธ์กับอีกขาหนึ่งด้วยนะคะ ที่มีเซลล์ประสาทสั่งการใน ระบบเดียวกันนะคะ ดังนั้น เมื่อขา ของนายกนะคะ ซึ่ง เป็นขาที่เกิด reflex action ทำให้ ไปเหยียบ สิ่งปฏิกูลนะคะ แล้วทำให้เซลล์ประสาท ถึงขั้นชักกระตุก พาให้ขาอีกข้างหนึ่งของทางผู้ว่าธปท.เสียจังหวะสัมพันธ์ในการเดินไปด้วยกันนะคะ แทนที่นายกจะพลิกฝ่าเท้าข้างที่ตัวเอง ดูว่าเหยียบผิดหรือเหยียบถูกอะไร แต่กลับไปโทษขาอีกข้างหนึ่ง ซึ่งเป็นขาของทางผู้ว่าธปท.ว่าเดินยังไงถึงให้ตัวเองเหยียบ นี่แหละค่ะ โทษแต่ผู้อื่นแต่ลืมโทษตนเอง ผู้นำถุงเท้าหลากสีจะต้องนำไปคิดให้ดีๆนะคะ แล้วว่ากันตามเนื้อผ้านะคะ ตัวนายกคือผู้นำผู้บริหารประเทศ ซึ่งคุณสมบัติของผู้นำที่ดีนะคะ ต้องฟังคิดใคร่ครวญให้มาก แต่ไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างที่ตัวเองคิด เหตุที่ดูเหมือนนายกกระทำออกมานั้น ดูแล้วจะฟังน้อย คิดใคร่ครวญน้อย และพูดมากกว่าที่รู้ที่ฟังและที่คิด คอลัมน์เปลวสีเงิน โดยลุงเปลวสีเงินท่านจึงขอถามว่านายกเชิญผู้ว่าแบงก์ชาติมาปรึกษาหารือเรื่องตัวเลข ข้อมูล ข้อวิเคราะห์มากางศึกษาร่วมกัน แล้วใช้สายตาเหยี่ยวโฟกัสสถานการณ์ข้างหน้าด้านเศรษฐกิจจนตกผลึกร่วมกันแล้วหรือยัง ก่อนที่จะออกมาโพสต์เช่นนั้น ก็ฝากนายกรัฐมนตรีนำสิ่งที่ท่านกระทำกลับไปคิดด้วยนะคะ เพราะโดยวิสัยของผู้ว่าแบงก์ชาตินั้น ไม่เฉพาะคนนี้นะคะ ที่คุณลุงเปลวสีเงินได้สังเกตวิสัยและกิริยามารยาทนะคะของผู้ว่าแบงก์ชาติตั้งแต่ยุคในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ว่าไม่ต่างกับผู้ดีในราชสำนักทุกยุคทุกสมัยเขาจะรักษากิริยามารยาทสำรวม กิริยาวาจา รู้จักกาลเทศะเคร่งครัดในคำพูด เมื่อพูดหมายถึงคำพูดนั้นแสดงออกมาถึงการผ่านชั้นสมองแห่งความรับผิดชอบกลั่นกรองออกมาก่อน แล้วถึงจะค่อยกลายมาเป็นคำพูดของผู้ว่าแบงก์ชาติ ตรงนี้ล่ะค่ะที่เป็นสาระสำคัญ แล้วรายละเอียดคุณสมบัติของผู้ว่าแบงก์ชาติจะเป็นอย่างไร เดี๋ยว EP หน้าเรากลับมาฟังต่อนะคะ สวัสดีค่ะ